สวัสดีครับทุกค
สวัสดีค่ะ
น วันนี้ผมมี plan พาคุณดาวไปเที่ยว นี่เธอรู้ไหมว่าฉันจะพาเธอไปไหน
รู้ เธอบอกว่าเธอจะพาไปยุโรปเมืองไทยไปไกลถึงจังหวัดสระบุรี และที่สำคัญนะคะ วันนี้เราสองคนจะไปกับพี่ใหญ่คันโต DEEPAL S07 SUV นะคะ สุดหล่อสุดเท่แบบนี้เลย แล้วก็เขาอะสามารถวิ่งได้ไกล 485 กิโลเมตรต่อหนึ่งชาร์จเลยนะ ปังมาก
แต่ก่อนอื่น
ฮะ
เลือกก่อนวันนี้เธอมีหน้าที่สุ่มเลือกเท่านั้นค่ะคุณดาวว่าปลายทางของเราจะเป็นที่ไหน ห้ามแอบดูเหมือนใน TikTok โอเคเปล่า
โอเค โอเค
เลือกจากกระดาษนะ
อ่ะ
อันนี้อ่ะเอามือคลำก่อนเอามือคลำดิ
เอามือคำ ตอนนี้ดีกว่า ไปมูวิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์เฮ้ยอันนี้คืออันที่แม่อยากไปมาก
โอ้โห พร้อมเลยครับไปกันดีกว่า
เราถึงแล้วค่ะทุกคนที่นี่นะคะ วิหารหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์นะคะ เขาดังเรื่องการขอพรเรื่องการค้าขายการงานการเงินโชคลาภเงินทองสาธุที่นี่เนี่ยมาไม่ยากด้วย อยู่ที่ริมคลองระพีพัฒน์นะคะ ไม่ห่างจากตัวเมืองมาก ใครสายมูห้ามพลาดเด็ดขาดไปค่ะ แม่เตรียมคำอธิษฐานไว้หมดแล้ว
ไปมูเลย โอเค ไปเลย ไปกันต่อแต่ว่าเลือกสถานที่เหมือนเดิมหลับตาก่อนห้ามแอบดู
ก็ได้
นี่ เอามือคลำได้เลยนี่
ตอนนี้ ไม่เอาเหรอ
เอานี้อันนี้อันนี้อันนี้
อันไหนเอานะ
อันนี้ อันนี้ได้ไหม
อันนี้แล้วนะ
เอาเลยเปิดตาดูเลย
เป็น ร้านอาหารจิตตัง
อร่อยแน่นอนร้านนี้ ใครมาสระบุรีนะครับผมแนะนำร้านนี้เลยจิตตังครับผม
ร้านนี้ดีมาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวัตถุดิบที่เขาใช้วัตถุดิบออร์แกนิกที่ทางร้านเขาปลูกเอง มีทั้งอาหารไทย มีทั้งอาหารฝรั่งนะคะ และที่สำคัญวิวดีมาก
ถูกต้อง ฟันแตกอยู่เหมือนกัน มีความสุขมีความสุข ที่ต่อไปที่เราจะไปกันหลับตาเลยจ้ะเหมือนเดิมเหมือนเดิม
ได้ คราวนี้จะได้ไปไหน
เลือกเลย
อันนี้เหรอ
อันนี้อันนี้อันนี้ดึงไว้
เดี๋ยวก่อนแกล้งปะเนี่ย ขอดูอีกอันก่อน
อะไร <laughs> ขี่ ATV เหมือนกัน
โอเคค่ะ งั้นเราจะพาเด็กน้อยคนนี้ไปขี่ ATV กันก็ได้ ไป
ไปกันครับผม โอ้โหนี่น้ำตกน้ำตกน้ำตก Hi Deepal เปิดม่านกันแดด อู้ นี่ให้ดูเลยโอ้โห
อุ้ยแสงสวยเลยอ่ะ รับหน้าเล่ยให้หน่อย
นี เป็นไง ถึงแล้วครับทุกคนกับมวกเหล็ก ATV ใครที่กำลังมองหาที่ขับรถ ATV ในสระบุรีที่นี่คือ The Best
เสื้อผ้าไม่ได้เอามาเปลี่ยนแต่มันเลอะเปล่า
โอ้โหนี่พูดเหมือนรู้เพราะว่าเตรียมมาให้แล้วจ้า
เวอร์มากเอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไม
เพิ่งรู้ว่าเขามีอะไรที่กว้างขวางเอาไว้ใส่ของได้ขนาดนี้เลยเหรออุ้ย
ถูกต้อง โอ้ยอะไรอะ
อะไรอะ เธอนั่นแหละ
ไปเปลี่ยนชุดแล้วเราไป ATV กันดีกว่า120แล้วความเร็ว120แล้วโอ้โหมือปล่อยสองมือได้ด้วยโอ้โห โอ้โหมันมาก
มีความสุขแล้วเนาะ
มีความสุข
แต่ว่าตอนนี้แม่นั่งรอพ่อนานแม่ร้อนมากเลย
ร้อนใช่ไหม
เหงื่อแตกไปหมดแล้วเนี่ย
เดี๋ยวพ่อกดเปิดแอร์จากมือถือไว้ก่อนเลยในรถอะ
จริงเหรอ
ใช่ทำได้ดีพอทำได้ นี่ เรียบร้อย
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
อยู่แล้ว
แต่เดี๋ยวนะพ่อถามจริงยุโรปกี่โมงอ่ะ
ยุโรปต่อไปแล้วเลยเพราะฉะนั้นคุณต้องไปแต่งตัวใหม่ก่อนเพราะว่าเตรียมชุดให้อีกชุดหนึ่ง
เดี๋ยวนะ
ไปเร็วแอร์ในรถเย็นเจี๊ยบแล้วไปเปลี่ยนชุดเร็ว
งงมาก
และที่นี่เลยครับมุมท้ายเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับใครจะมาตามรอยผมผมขอแนะนำให้ปักที่หน่วยพิทักษ์ป่าท่าริศนะครับถ้าปักไปแค่เขื่อนเนี่ยอาจจะมาไม่ถึงนะใครที่อยากจะมาเนี่ยผมแนะนำให้มาช่วง5 โมงเย็นนะเพราะพระอาทิตย์จะเริ่มตกบรรยากาศดีสุดๆเลยครับ เป็นยังไงชอบไหมยุโรปหรือยัง
โอ้ยชอบมากเลยยุโรปสุดๆเลยค่ะ
นี่แป๊บนึงนะ นี่ เราก็จะมาปิกนิกกันนะครับ เป็นไงถูกใจไหมล่ะ
ถูกใจมากวันนี้ดีมากๆเลยขอบคุณนะคะ
จ้าผมมารู้ใจคุณที่สุดอยู่แล
จริง
้วแต่ว่าวันนี้ก็ต้องขอบคุณผู้ช่วยดีๆอย่าง DEEPAL S07 SUV คันนี้ด้วยนะที่พาเราไปได้ทุกที่ทุกสถานการณ์เลย
ใช่แล้วค่ะตั้งแต่ขับเข้าเมืองหรือว่าขับเข้ามาธรรมชาติเขาก็เอาอยู่จริงๆนะคะแล้วก็ที่สำคัญแบตเหลือๆเลยเพราะว่าคันนี้เนี่ยนะคะการชาร์จ1ครั้งของเขาสามารถวิ่งได้ไกลถึง 485 กิโลเมตรเลย
นี่แล้วคุณไหมว่าวันนี้เราอะวิ่งไปทั้งหมดประมาณ 250 กิโลเมตรเลยนะ
โอ
ซึ่งตอนนี้ทำไมแบตยังเหลือ
้
และเดี๋ยวก่อนกลับนะเราก็แวะใช้แป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมแปะสถานีชาร์จไว้ให้ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง แค่นี้ก็กลับถึงกรุงเทพสบายๆ
จริง ถ้าดีขนาดนี้ก็ต้องซื้อสักคันแล้วเปล่า
อ้าวถ้างั้นหลวงพ่อครับ สา
สา
ธุขอสักคันนะครับ
ธุ ไวนะเราอะไวเชียว